ว อ่ะเยี่ยม
ยกขา
อ่ะยกขาขึ้นหนึ่งข้าง
ยกขาไหนก็ได้
เยี่ยม
เก่งมาก
อ่ะป้าประพรจับขาเข้าให้ตรงและยืดเหยียดปลายนิ้วเท้าค่ะคุณตาเยี่ยมเก่งมากอ่ะป้าพรปล่อยแล้วเดินถอยหลังมาให้เขาอยู่เพียงลำพัง ค้างท่านับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่ และห้าอนัตตซ้าย
ลงได้ไหม
วางเข่าข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งยก นุ่มนวลนิ่งสงบยกขึ้น
พี่พรช่วยรับประคองหน่อย
ลำประคอง <laughs> โอเคไม่เป็นไรยกขึ้น ยกขึ้นเก่งมากเลยค่ะ ไม่เป็นไร ได้ข้างหนึ่งถือว่าโชคดีโอเค
เก่งเก่งเก่งแล้ว
นิ่งมากเลยเนาะ
ก็ยังไม่ได้ทำ
ถือว่าเขาโอเคเลยนะ
เออเก่งมากเลย
การที่เราสลับตำแหน่งขาเนี่ยสมดุลมันจะหายอ่ะ
นี่ครั้งแรกอ่ะนี่
อ่ะนี่ครั้งแรกของเขาโอเคเราต้องตบมือเลย
เก่ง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 
อ่ะใครต่อมาคุณแดง ไม่ต้องมีเกียงเลย
ไม่เอาเตียง
แว่นไม่ใส่
ไม่ต้องใส่
อธิคาดผมไม่ต้องเก็บ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเจ็บ
อ่ะวางไว้ที่หัวอาสนะอันนี้คือผ้าชามัวสำหรับเช็ดเหงื่อ
ชามัวด้วยนะเห็นไหม
อ่ะต้องชามัวสิถ้าไม่ชามัวแล้ว
ด้วย
ทำไม่เก่ง
มัวหมอง
อ่า
ถ้าไม่ชาบัวแล้วไม่เก่ง
อ่ะใช่
แรงไม่รู้ต้องใครจับ
ใช่
ชามัวเหมือนเราเป็นชักเกอร์
ให้เข้าไป ให้เข้าไป เห็นไหมคะ
ถ้าถ้าถึงก็ได้ได้เปรียบ
พี่แดงเลยถึงจักรแล้เลย
ถึงรักแร้เก่งมาก
ไม่ตาก็ถึง
โอเคยกขาหนึ่งข้างค่ะ
โอ้ยแดงไม่ต้องใช้แล้ว
เราไม่ไป
ยกขาขึ้นค่ะเยี่ยม
แดงแดงจะยกสองข้างอยู่
ค้างท่านับหนึ่ง นับสองตึง
มือมันไม่มีแรง
นับสาม อาเกนมอง
มันจะมันมันแต่มันจะมันจะพลิกมัน
อาเกนมอง ลืมใช่ไหมว่ามีผนัง
ใช่แล้วมันมันไม่ได้จังหวะ
อ่ะไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไร
แล้วถ้าเข้านี้มากๆมันจะหงายหลังเลย
อ่ะเอาใหม่
แต่ของเราไม่หงายหลังมันมาข้างหลังอะ
ถ้าหงายหลังนะคะกดขามาถีบกำแพงนะคะคุณแดง
ถ้าเข้าตรงนี้ เราเลยไม่กล้า
โอเค จะได้ชินหัดกับการใช้กำแพงเยี่ยม
เร็ว
โอเคยกขึ้น
ต้องมีสติ
ยกขึ้น นิ่งไป
ไม่ได้
อือฮึ ค้างท่านับหนึ่งอาจารย์จะให้สมดุลนี่คือสมดุลโต๊ะ นับสอง งอเข่า ฉีกขาป้ายอ่ะเอาเข่าเนี่ยมาแตะข้างนี้
อยากเข้าไป
นับสอง
แดงเหมือนเล่นกายกรรมเลยพี่แดง
นับสาม
มันไม่ มันไม่ได้ balance อะ
มันหา balance ยากโอเคลงมาใหม่ อาจารย์ต้องฝึกให้ยกขาเพียงข้างเดียวไปก่อนนะคะโอเคเอาใหม่ again more ไม่เป็นไร again more เข้ามาขึ้นมา อ่ะฮะขึ้นมา
มันเดินเฉยๆยังไม่ถึงหัวเข่า
อ่ะยกขึ้น อ่ะฮะ
ไม่หัวเข่าตอนนี้ไม่ถึง
เอาดินขึ้นไง
อาจารย์มีความรู้สึกว่าเราเอาแขนออก
เข้ามาอีกกลางไปแล้ว
แขนออกไป อ่ะ ใจกลางศีรษะจิ้มพื้นศอกตั้งเก้าสิบแขนออกไปอ่ะเหยียบ
อาจารย์ยกเบามากเลย
ยกพี่ยัง
อีก
ยกแบกไปเลย
ยกพี่ยังไหว
เหมือนกระสอบอะไรสักอย่าง
อ่ะโอเค
แกดึงพี่ยังไหวเลยเนาะ
นิ่งนะคะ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 จากนี้ต่อไปงอเข่า งอเข่าลงไป ลงไป อ่ะลงไปอันนี้ไม่ต้องลงจิกป้าย อ่ะฮะอืม
ตัวเบี้ยวนิดนึงอ่ะนะ ตัวเอียงไหม
อืม อืม
งานเกิดเป็นหมื่น
อ่ะลงมา อ่ะเหยียบ jump back ป่ะ jump back อ่ะโอเค upward dog
ยังมีแรงอีก
ยังมีแรง
upward dog
ยังมีแรง ยังแรงดี
downward dog ต้องต้องปรบมือ
แรงดี แรงดีเลย
แรงไม่ตกเลย
อ่ะ น้องแหวน
แต่ว่าช่วงอยู่ข้างบนยังไม่นิ่ง
ไม่ไม่มันหานิ่งยากมันต้องใช้เวลา
หาหาทางไม่เจอ
ฝึกอาสนะหนึ่งฝึกเป็นปีมาน้องแหวน หนูรู้ใช่ไหมถ้าพลาดพลั้งเท้าหนูต้องแตะพื้น อาจารย์หมายถึงว่าเวลาหนูฝึกคนเดียวแต่มีอาจารย์อยู่ด้วย
ตอนที่เรา
จินตนาการว่าไม่มีอาจารย์โอเคไหม อือฮึ อือฮึโอเคเหยียบเดิน ได้ไหม ได้ไหม and walk and walk อาจารย์บอก walk ไปให้มันถึงที่เกิดเหตุเลย walk ออกมา walk ออกมา
เดินเดินไป
ยกขาขึ้นยกขาขึ้น
เดินไป
เราอย่างนี้อ๋อ
อ่ะ
เดินเดินไปไม่ถึง
มันโกงไงมันโกง แหวนแหวนแหวนแกตั้งตั้งโกงแหวนต้องตั้งหัวตรงตรง
อือฮึ ฮะ ไหมคะ
เหมือนโยไปข้างหน้า
วัดจุกหนูอะ
เออ
กดวัดจุกออกมาอ่ะ อ่ะ
แหวนอย่าโค้งโค้ง
เดินมาลูก
คือตัวเขา ยังตั้งไม่ได้
and walk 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 โหเห็นใจเธอฝึกสองเดือนเอง
เขาก็เลย สองเดือนก็จะเทียบเท่า
ดีกว่า
อ่ะยกเลยลูกอ่ะถูกต้องค่ะลูกก็ยกดูอาจารย์อ่ะยกขึ้นมา อ่ะเหยียบ สร้างกล้ามเนื้อ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับสองขาติดกัน นับสาม นับสี่ และห้ายกขาขึ้นหนึ่งข้างยกขึ้นเหยียบ ค้างท่าไว้นับหนึ่ง นับ นับสามเหยียดยืดปลายนิ้วเท้านับสี่ และห้ากลับมา ยกอีกข้าง ยก เข่าให้ถึงสิลูกหาเออหาให้เจอ ค้างท่านับหนึ่งอดทนลูกนับสองเข่าตั้งไว้
คอตั้งคอ
นับสาม นับสี่ และห้าลงมาลงมาอยู่คู่กันกลับมาสู่นาปากกาเหมือนเดิม
ไม่
นาปากกาเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ไหวอะ ถอยถอย
อ่ะไม่ไหววางขาสิลูกเออ โอเคพักผ่อนถือว่าแข็งแรงสร้างป่ะป้าพรมา ขึ้นเอง
แล้วยกขาอาจารย์ช่วยนะ
จ้ะ
อาจารย์บอกแล้วทำเหมือนไม่มีอาจารย์
ไม่ได้
ป้าพรมันชิดไปแล้วอาจารย์จะยืนตรงไหนล่ะจริงปะให้อาจารย์ช่วยแต่ไม่มีพื้นที่เลยโอเค โอเคมาโอ้ย วันนี้หวัดออก
อ่ะป้าพรเดินได้เยอะอยู่นะ
ใช่แกเดินได้เยอะ
เออ
อย่าเชื่อไปชมแกนิ่งสงบ again more
เดินจนหลังตรงไปเลยนะ
ทำไมมันพลิกหลังอันนี้พอเดิน
ฮะ
เดินจนหลังตรงเลย
เดินได้เยอะมันมันจะพลิกมันจะพลิกไปทางนั้น
again more เดี๋ยวอาจารย์จะ save
อ่า
ตรงเลย อ่าเดินได้เยอะอยู่
มันมัน มันเดินได้เยอะแล้วมันจะพลิกไง
อ่ะ ปิดอุดไว้ อ่ะ อุดไว้
เดินมาถึงแขนเลยอ่ะ
ย้ายถึงแขนแขนยังหงายหลัง
แกแกเดินเก่งอ่ะยกเหยียบ โอเค โอเคยกขาขึ้นมา
ตรง
ข้างใดข้างหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนให้นิ่งเดี๋ยว
คะ
นิ่งเดี๋ยวก่อน
ข้างใดข้างหนึ่ง ให้นิ่งสักเดี๋ยว
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่แข็งแรง
ตั้งหลักไม่ได้เลย
หาสมดุลไม่เจอใช่ไหม
ทำไม
again
ทำได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้ว
again
เรายังได้ไม่ถึงเขาเลย
ได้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 
เดินไม่ถึงสอง ใช่ ต้องแบบ
อย่าบอกนะว่าคุณตาได้ที่หนึ่ง
ใช่
ตาได้ที่หนึ่ง
คุณตาได้ที่หนึ่งวันนี้
อ่า พี่แดงพี่แดง
ฮะ
พี่แดง
สูสีสูสียกขาขึ้นอภพรเอาที่สองมาสิอภพรคว้าถ้วยที่สอง
มันจะฟ้าได้ไหมวันนี้ดูดิงงงงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์อย่าอย่าด้วย
ไอ้ตะกจี้ผมเหรอ
มา มาจะ
อะไร เอาใหม่ again again หรือไม่งั้นก็เหวี่ยงเข้ามา handstand handstand ขึ้นมาให้อาจารย์ ถ้ามันไม่ตอบสนอง
เอาเอาเอาท่านี้แหละท่านี้เดี๋ยว
อ่ะชอบชอบ
โอ้
อ่ะใช่แกเดินได้เก่งนะเดินดีมาก
เดินเดินก็มาเยอะอ่ะ
ใช่เดินกันถูก
เราเดินไม่ไม่เยอะขนาดนั้น
เดินจนหลังตรงเลยอ่ะ
อ่ะฮะ อือฮึใช่ อ่ะใช่ใช่ป้าพร
เอาแค่นี้พอ
โอเคแค่นี้พอโบตันมา
มันหมดแรง มันหมดแรง เรื่องของเรื่องมันมันอยู่นิ่งๆมันหมดแรง
หมดแรงใช่ไหม
เออหมดแรง ท่านี้ได้ใช่ไหม คือมันเนี่ยมันมองอยู่ข้างในข้างบนแล้วมันมัน
เอ๊ะแล้วดีนี่เลย ตีลังกาตั้งแต่เมื่อวาน
น่าจะได้นะเพราะว่า ถ้าเดินมากนะไม่ใช่เดินมากได้นะแต่นี้ว่าพอเดินมากนั้นมันจะหนัก
เดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะพอวางตำแหน่งศีรษะแขนเป๊ะพอดีเลย เขาชินอ่ะยกขึ้นมา
มันจะตีนแล้วไง
เหยียบโบตัน
เราเบรกตัวเองไม่เป็น
ยกขาขึ้นให้จานนั้น เหยียบ